สระน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอยู่บ้านอาศัย เราจะทำเป็นกลมก็ได้
อืม
รูปแปดก็ได้นะฮะทำให้สวยๆนะฮะสี่เหลี่ยมพอได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกว้าวๆแหว่งๆเนี่ยไม่เอา ไอ้พวกแหลมๆสามเหลี่ยมอันตรายที่สุด
อ๋อ
หัวใจหลักของเฮียอยู่ใต้บันไดดีไหมครับ
ก็ปกติเขาโบราณเขาก็ห้ามของอยู่ใต้บันได
ครับใต้บันไดคือของอัปมงคลก็คือไม้กวาดแปรงถูพื้น
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่จุดหลัก ถ้าทางสามแพร่งยาวๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าคุณโตทางสามแพร่งย้ายเถอะครับ
อืม
อันตราย
อ๋อค่ะ
นะครับ แสงไฟถ้าเป็นโค้งบาทถูก
ค่ะ
โค้งอย่างเงี้ยโค้งบาท ถ้าเจ็บป่วยบ่อย มีแค่เจ็บป่วยนะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นชีวิต ถ้าในพลังทิศทางที่ไม่ดีถึงชีวิตทางสามแพร่ง
อืม อืม สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาที่เราจะมาพบกันนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดสรรที่อยู่อาศัยอาคารสำนักงานของท่านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ เพื่อเปิดโอกาสรับโชคลาภที่ดีสำหรับการทำธุรกิจหรือว่าการอยู่อาศัยแหละค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะคะ อาจารย์สุรัฐพงศ์สุวรรณรัตน์ อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้เนี่ยนะคะจะมาชวนอาจารย์คุย
ครับ อ่า ครับ
คือจริงๆแล้วฝันเอาไว้ค่ะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีฝันแบบแพน
ครับ
แพนอยากเป็นมหาเศรษฐี
ครับ <laughs>
<laughs> อยากจะเป็นมหาเศรษฐีติดฟอบบ้างนะคะ
ครับครับ
หรือว่าติดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
อยากจะสร้างสระว่ายน้ำหรือว่าสระน้ำ
ครับ
เขาบอกว่าสระเนี่ยมันเป็นตัวดึงดูดโชคลาภ สามารถที่จะช่วยดลบันดาลความฝันของแพนให้เป็นจริงได้ไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สระว่ายน้ำหรือสระปลาคาร์ฟก็ตามแต่นะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะไว้ทุกจุดได้ในบริเวณรอบบ้านเรา
อา
เว้นจุดเดียวที่ว่าทิศไหนก็ตามแต่ห้ามคือหลังบ้าน
ค่ะ
ตรงกลางบ้านนี่ห้ามเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่มุมซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยได้หมด
อืม ค่ะ
แต่ต้องเจาะลึกเข้าไปอีกว่า จุดไหนที่ตั้งแล้วไม่เสียหาย
ค่ะ
ต้องดูพลังชีก่อน พลังโชคลาภของแต่ละทิศแต่ละทางไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ต้องดูก่อนว่าเป็นอยู่ทิศไหน
ค่ะ
พร้อมกันนั้นสระน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอยู่บ้านอาศัย เราจะทำเป็นกลมก็ได้
อืม
รูปแปดก็ได้นะฮะทำให้สวยๆนะฮะสี่เหลี่ยมพอได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกว้าวๆแหว่งๆเนี่ยไม่เอา
อ๋อ
ไอ้พวกแหลมๆสามเหลี่ยมอันตรายที่สุด อยู่สามเหลี่ยมอยู่ไหนไม่ดีทั้งสิ้น
ค่ะ อา
รวมทั้งโลโก้ด้วยนะฮะอย่ามีสามเหลี่ยมโดดๆ
ค่ะ
และบ้านเราก็อย่ามีสามเหลี่ยมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
สามเหลี่ยมอย่าทำ ดีที่สุดถ้าสมมติเราสร้างเองไหว้เองนะฮะ เอาเป็นรูปถั่ว
ค่ะ อืม
นะฮะ มีรูปถั่วโค้งมานิดนึงโค้งตรงกลางนิดนึงนะฮะ
อา ค่ะ
บีบเข้ามานิดนึงให้ดูสวยๆได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ตรงที่บอกว่าสระว่ายน้ำ สระน้ำ สระปลาคาร์ฟ
ครับ
หรือบ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ครับ
มันสามารถช่วยดลบันดาลให้คนเป็นมหาเศรษฐีได้นี่มันเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
คือหนึ่งจะเป็นเศรษฐีได้ประการแรกสุดนะนะครับอาจารย์พูดตรงๆนะไม่พูดเวอร์
ค่ะ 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 อา
ใครมาชวนอาจารย์ไปแล้วจะรวยอย่างเดียว
ค่ะ
ตั้งแต่พูดนะฝันอย่างเดียวนะครับ
อา ค่ะ
คนที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้
ค่ะอืม
นะครับ ต้องเอาอย่าง ซี พี
อา
เขาเขาเลือกอีกชื่อ เขาเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
จาก ทรงว่าเนี่ยขยายใหญ่โตไปถึงเมืองนอก
ค่ะ
ถือว่ามีความสามารถหนึ่งประการแรกมีความสามารถ
อ๋อ ค่ะ อืม
มองกันไกลไว้ก่อน
ค่ะ
พร้อมกันนั้นพลังชีต้องดีตามมา
อ๋อ
หนึ่งเก่งก่อน
ค่ะ
บริวารต้องดีมีความสามารถ
อืม ค่ะ
โหงวเฮ้งบ้านต้องดีมีพลังโชคลาภที่ดีเลิศ
ค่ะ
ของแต่ละยุคแต่ละสมัย
ค่ะ
พร้อมกันนั้นสระน้ำเราสามารถทำเป็นลาภหนุนก็ได้
อ๋อ
ลาภที่ส่งเสริมให้เกิดโชคลาภขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างน้ำพุเนี่ยจะไม่ต้องอยู่หน้าบ้าน
อืม
นะครับ จะมีสระว่ายน้ำอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด
ค่ะ
แต่ศูนย์กลางไม่ได้
ค่ะ
ตรงเอาประตูคือโชคลาภคือน้ำพุอย่างเดียว
อา
พอเสร็จแล้วอาจารย์บอกให้สองทิศ
ค่ะ
นะครับระหว่างทิศเหนือทิศใต้
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นหลังบ้านอย่างทิศเหนือ
อืม
นะครับ มุมที่มีลาภอยู่ นะครับก็คือเวลาหันหน้าออกหน้าบ้าน
ค่ะ
อยู่ทางซ้ายมือฝั่งมังกร
อา
ล็อกหลัง
ค่ะอ๋ออา
ล็อกหลังนะฮะล็อกหลังนะฮะ
ค่ะ
ล็อกหลังดีกว่าล็อกหน้านะครับล็อกหน้าก็ปลอดภัยนะฮะแต่ไม่ค่อยดีนักสู้ล็อกหลังไม่ได้มีลาภอยู่นะครับอย่างหลังบ้านทิศใต้
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังที่สองนะฮะ
ค่ะ
หลังบ้านทิศใต้หรือคฤหาสน์ทิศใต้นะครับ
อืม
หน้าบ้านซ้ายขวาห้ามมีน้ำเด็ดขาด
อืม ค่ะ
นะฮะสระว่ายน้ำอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ของบริเวณบริเวณหลังบ้าน
ค่ะ
มุมซ้ายมุมขวาได้หมด
ค่ะ
นะครับแต่เสริมให้เกิดโชคลาภขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อา นะคะ จะได้สมบูรณ์ เพราะว่าอย่างที่เราคุยไปในเทปก่อนเรื่องของพลังชี่นะคะ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นเกี่ยวกับพลังธรรมชาติ ความสว่าง ความสะอาดนะคะ
ครับครับ
เรื่องของลมนะคะ วันนี้มาเรื่องของน้ำบ้าง
พอเสร็จแล้ว
อืม
คุณต้องตั้งให้ถูกจุดด้วยรวมทั้งน้ำพุบ่อน้ำบ่อปลาคาร์ฟ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณตั้งผิดจุด ไปในจุดที่วิบัติ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดความวิบัติเช่นเดียวกันเกิดขึ้นได้หมด
อ๋อค่ะ
อย่างฝั่งมังกรเขียวเสือขาวเนี่ย
ค่ะ
เวลาหันหน้าไปฝั่งนี้ฝั่งมังกรคือเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
มีสายน้ำได้ อันแค่พื้นฐาน
อา ค่ะ
ฝั่งขวามือคือเสือขาวสงบนิ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องมีน้ำ
อืม
แค่พื้นฐาน
ค่ะ
สำคัญคือพลังชี
อา
ว่าตรงไหนจะดีกว่า
อ
นะครับ
๋อ ค่ะ นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้นำไปปรับใช้นะคะ
อย่าให้เกิดวิบัติขึ้น วิบัตินี่น้ำเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความโชคร้ายขึ้นนะครับ
อา เพราะว่ามันเคลื่อนไหวแล้วก็หมุนเวียนตลอดเวลานะคะเป็นตัวที่เร่งด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะถ้า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเร่งให้เกิดความวิบัติเร็วขึ้นนะครับ
อ้อค่ะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เป็นโชคลาภที่จะไปช่วยหนุนนำโชคชะตานะคะ แล้วก็ฮวงจุ้ยในบ้านเรือนอาคาร หรือว่าสำนักงานของท่านได้ละค่ะ
ถูกต้องครับ
มา ในเรื่องนี้เนี่ยนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะต้องจัดวางยังไงให้มันถูกกับดวงชะตาเพราะว่ามันมีความละเอียดอ่อนนะคะไม่ใช่แค่ทิศ
ครับ ครับละเอียดอ่อนเยอะครับ
นะคะมันต้องถูกชะตากับเจ้าของบ้านด้วยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเรียนเชิญอาจารย์นะคะไปตรวจดูฮวงจุ้ยยังสถานที่ของท่านได้นะคะที่เบอร์
ครับครับ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด ค่ะและอีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม สามนะคะ
ครับครับ
พักกันสักครู่ค่ะอาจารย์ช่วงหน้านะคะจะพาไปดูฮวงจุ้ยสัญจรที่ไหนกลับมาติดตามกันค่ะ
ครับครับ ครับ เจอห้องน้ำ
ครับ
หันมาทางหน้าบ้านพอดีเลยจ๊ะเอนี่อัปมงคลเลย
อืม อ้าว อย่างนี้เราเราก็ต้องปิด
อืม
เอ่อหาแรงไม้ปิดนี่เลยครับ
อ๋ออ๋อโอเค
เป็นระแนงไม้ปิดนี่
อืม
อ๋อ
นะครับบังไม่ให้เห็นประตูห้องน้ำ
อ๋อ ครับ